นี่ครับว้าว โอ้มีมีโอ้ โอ้ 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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้ โอ้ โอ้ประวัติศาสตร์ ใส่รอบบ่เคยหมาน มาวันนี้ กี่ตัวไม่รู้ครับนี่ครับ น่าจะมีสามนะครับผม สามสี่เปิด น้อง อู้เสียดายครับผม เอ่อ นี่ครับผม ถุงปุ๋ยผมหาย <laughs> โอ้พี่น้อง นะครับ โอ้โหดูครับโดด โอ้ตัวนี้โลกว่ามั้งครับผม อือ อุ้ยห้าตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวครับผม นะครับ เราจะไปยืม ยืมเอ่อ ถุงปุ๋ยลุงก่อนครับผม นะครับผม ไปยืมถุงปุ๋ย นะครับ ถุงปุ๋ยอุ๊ชิตับนะครับหล่นหายนะครับผม โอ้ยพี่น้องเสียดายมากครับผม